สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กันใน Minecraft Survival นะคะ มาอยู่กันใน part 6แล้วนะคะ วันนี้บีมมาในหน้าหลักนะคะ หน้านี้เลยนะ คือบี <laughs> ทำไมถึงบอกว่าถ่ายในหน้าหลัก คือบีมถ่ายตอนเช้านะคะ เสียงอาจจะดูงัวเงียนิดนึงนะ ถามว่าทำไมถ่ายหน้าหลัก เพราะว่า ไม่รู้สิ <laughs> ไม่รู้สิ เข้าโลกกันเลยก็ได้นะคะ โอเค แป๊บนะหาก่อน โอเค โอ้ย เสียงแหบ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านเรานะคะ หลังจาก part ที่เราได้ pickaxe diamond มาแล้วนะคะ มันก็จะเอาไปขุด obsidian นั่นเอง <coughs> วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เวลา6อุ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะคะ <coughs> โอ้ย เสียงมิมแหบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะทำอะไรนะ เดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยว ลาวามันหาได้ที่ไหนอะ จำได้ว่าเคยเจอใช่ไหม หรือไม่เคยนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาลาวากันนะคะ แล้วก็ตักมาเทราดน้ำสักแป๊บ มันจะเอาเหล็กไปสร้างถังก่อนนะคะ <coughs> เสียงหลุดก็ขออภัยนะคะ อุ้ย เสียงซอมบี้ ซอมบี้มันอยู่ตรงส่วนไหนของโลก <laughs> สร้างถังก่อนนะคะ ถังมันสร้างไงนะ อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ โอเค เดี๋ยวไม่พอ ไม่พอ ไม่พอ สัก2ถัง เสียงบีมอาจจะแข็งๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้อ่อน ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรเท่าไหร่นะคะ เสียงอาจจะแข็งสักเล็ก บีมเพิ่งตื่นมาแล้วก็ประมาณ6โมงนะคะ ตอนนี้ <coughs> 6:30นะคะที่ถ่าย เราจะไปตามหาลาวากัน เอาจริงๆนะคะมีความขี้เกียจทำปกคลิปนะคะ <laughs> สิ่งที่ขี้เกียจมากที่สุดเวลาลงคลิปก็คือทำปกคลิป เข้าใจกันด้วยนะคะ ไปตามหาลาวา <coughs> เดินไปเรื่อยๆ พิมคิดว่าพิมจะเปิด Q&A นะคะสำหรับ question and answer นะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำนะคะ ก็คอมเมนต์เลยนะคะ เปิด Q&A แล้วก็ตั้งคำถามมาใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าจะให้ทำนะคะ เพราะที่ไม่เปิด Q&A เพราะว่ามันไม่มีคำถามอะไรเท่าไหร่นะคะ ไปตามหาลาวากัน ลาวา ลาวานะคะ มันได้อยู่ในนี้หรือเปล่า ไปดูไปดูไปดู น่าจะมีอยู่ดอก อะไรเนี่ย อ๋อ shader ไม่โหลด ปล่อยมันไป <laughs> ถ้าเสียงหลุดก็ขออภัยนะคะ บีมรู้สึกไม่ชินนะคะ เวลาเอากรองแสงสีฟ้าออก มันจะรู้สึกยังไงล่ะ ไหนวะทางที่เราทำไว้อะ อ้อย นี่ลืมทางตัวเองแหละ แป๊บไปหากัน ทางนี้ไม่ใช่ เอ้ยเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูโอ้นี่ไง นี่ใช่ไหมทางที่เราทำ โอเค โอเค ไปเลย ลงไปเลย Let's go ทำไมมันนานถึงจังวะ คือมันอยู่ไกลมากนะคะ สิงโว้ย เฮ้ อะ เอ้า อ๋อ ไอ้แสบตาโอ้ย ฮะ อะไรนี่ โอ้ยแสบตา ตักลาวาไปก่อนนะคะ โอเค นี่แน่ นี่ ได้ลาวามาแล้วนะคะ แล้วเราจะเดินสำรวจสักนิด โอ้ย แสบตา คือ shader ตัวนี้มันจะทำให้มีความแสบตานะคะ shader ตัวนี้มันจะแสบตาสักเล็กสักน้อย เพราะว่า บิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทำไม shader ตัวนี้มันทำให้แสบตา ปกติเวลาบิมเล่น shader ตัวนี้นะคะ มันจะเล่นกับกรองแสงสีฟ้านะ ทำให้มันไม่แสบตา โอ้ย gravel จะล้มทับไหมเนี่ย โอเค เจอลาวา ต้องเจอเพชรสิ ไม่มีรู้ มันจะน่าเกลียดเกินไปแล้วเจอลาวาแล้วไปเจอเพชร ตรงนี้ล่ะเรามาสำรวจยัง ยังเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวบิมลงเหมืองหลาย part แล้วไม่อยากลงอีกนะเนี่ย พอเลย มาขุดเหล็กก็พอ เราขุดเหล็กแล้วเราก็จะไปขุด obsidian ลงนรก เอ้ย ลง Nether เออก็ถูกแล้ว บีมก็ไม่ได้ลง Minecraft Survival มันนานมากเลยนะคะ มีความขี้เกียจสักเล็กสักน้อย โอเค เฮ้ย ขอตัดสักแป๊บนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เราจะเอา โอ้ย ซอมบี้ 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 เอ อี ไอ้จ้า มาเลยยอ ขบวนการเดกาเรนเจอร์ไม่ใช่แหละ ขบวนการผู้พิทักษ์เดกาเรนเจอร์ลุยเลยนี่แน่นี่แน่ อ้าวไม่ drop เออไปมันไป ไม่เพิ่งไปขบวนการกลับมาอะไรกลับ <laughs> กลับอุ้ย กลับมาเอลซ่าอีกแล้ว นี่แน่ พวกเราขบวนการอบูบัมบ้าอบูเบเบ เราจะพิทักษ์โลกเองจริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยอะ ไอ้เลเวลนี้มันก็น่ากลัวอีกแล้ว เออเอาเข้าไปไปมันไป ไว้ ซอมบี้ โอ้ยน่ากลัวจังเลยเนาะ ตรงไอ้นั่นมันก็ยังบั๊กอยู่เลยไอ้นั่นอะ ทำไมเสียงซอมบี้มันเยอะจังเลย เออ โอ้ยตอนนี้ฉุกเฉินโทรเรียกรถตำรวจมีซอมบี้กำลังเดินทางมาทางนี้ เออฆ่ามัน โอเคเราจะขึ้นไปในบ้านนะคะ อาจจะไม่ใช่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 ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ตาหาก พิมยังไม่ค่อยชอบลุยอะไรเท่าไหร่นะคะเกลียดพวกการ PVP อะไรอย่างเงี้ย ไปมันไปเถอะ พิมขอขึ้นไปทางนี้ก่อนนะคะกลับบ้านกลับบ้าน ทำไมทางไปบ้านเรามันมืดจัง นี่ปักไฟซะเข้าให้ อ่ะ shader ไม่โหลดโอเค ว้ายเจอซอมบี้ เจอซอมบี้จะๆเลย มาเซ่เข้ามา จะมาไหมเนี่ย คนก็ยืนรอ นี่ รู้สึกเหมือนบีมไม่ค่อยพูดอะไรนี่ก็ผ่านมา8 นาทีแล้วกับการถ่ายคลิป แม่ก็ยังไม่เรียกไปอาบน้ำนะคะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยเช่นเสียง คุณแม่นะคะ <laughs> เป็นเสียงที่กลัวที่สุดเลย เอะอะไรอ่ะ เอะสเกล อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อ่ะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อยู่นั่นอยู่นั่น ไอ้ลุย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  อะ นอนแป๊บ <laughs> โอเค เราก็ได้ลาวามาแล้วนะคะ เออเดี๋ยว เก็บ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 ของเก็บของ เนื้อซอมบี้เอาไปเลย ทีนี้เราก็จะเอาไอ้ <coughs> เจ้านี่ไปเผานะคะไอ้เหล็กนี่แหละ เผาทิ้งไว้อยู่ เอาไปด้วยแล้วกัน เอาไม่ได้ โอเค เก็บเหล็กไว้แล้วไปด้วยกัน เก็บเหล็กไว้แล้วไปด้วยกัน ไม่ใช่แหละ เราก็จะเอาลาวาไปราดน้ำนะคะ ตอนนี้ ขอขยับสักแป๊บนึงนะคะ โอเค ขยับเสร็จแล้ว คือเวลาเราขยับในชีวิตจริงอะแล้วพอบีมกำลังถ่ายคลิปตอนขยับอยู่ใช่ไหมคะ แล้วมันตอนที่เราขยับอะ มันเสียงมันดังกว่า ตอนที่เราขยับจริงๆซะอีก มันดังในคลิปอะค่ะ แค่บีมขยับหมอนนิดเดียวหรือแค่ส่ายหัวอะไรเงี้ยมันก็มีเสียงแล้วอะ บีมกำลังจะหาแอปถ่ายดีๆนะคะสำหรับใครที่มีอะไรแนะนำแอปถ่ายดีๆก็แนะนำมาได้นะคะ เห็นว่ารูปโปรไฟล์ของโมบิเซนบีมเป็นรูปอย่างนี้นะคะ ไปเปลี่ยนมันเองแหละ <laughs> เดี๋ยวนะเราจะมาทำอะไรนะ อ๋อใช่ ลาวา ราดน้ำ มวมมวม เราจะราดลงตรงทะเลเลยดีไหม ไม่สวย ทำไมไม่เอาน้ำราดลาวาล่ะ เอาลาวามาก่อน ลาวา bucket เตรียมตัวแสบตาได้เลย <laughs> โอเค อ่ะบุ้มบุ้ม เราทำไงดีอ่ะ โอเค ทำเป็นบ่อน้ำ infinity นะคะ อ้าวทำไมมันไม่ infinity เลย ต้องมาเติมตรงนี้เหรอ <sighs> ต้องลงไปตักอีกใช่ไหมเนี่ย ไม่จำเป็น แต่ต้อง ขุดให้ลาวาไหลมาอีก โอ้ยแสบตา คุณผู้ชมที่ดูอยู่แสบตาหรือไม่คะ <laughs> โอ้ยเกือบตกอาย โอ้ยแสบตาจังเลยอะ อะไรกันแหว รำคาญดิน เอาไป ทิ้งไป เต็มตัว หนึ่ง สอง สาม อ้อ อาจจะ ได้ obsidian 2 อัน เอาเข้าไป <laughs> เราต้องลงไปเอาลาวาอีก เราต้องลงไปเอาลาวาอีกนะคะ เป็นเรื่องที่ Amazing มาก ถ้างั้นจะไม่ลงไปเอาลาวาแล้ว บีมจะลงเอาน้ำนี่แหละไปราดลาวา ได้มา2อัน อุ้ย ไปตักน้ำเพิ่มดีกว่า เราจะเอาน้ำนะคะ ไปราดลาวา โอ้ยบีมแสบตาเวลาเห็นทรายมากเลย โอเค เจอกันในเหมืองนะคะ ลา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  Yes sir ถึงแล้ว พอแสบตาไว้ ลาดลงไปเลย นี่ อ่ะ เอ้ย ตักคืน อุ้ย เดี๋ยวขุดสิ รอเป็นชาติแก่ตายพอดี ระหว่างรอขุด obsidian นะคะ แต่บิมจะ ชวน ไม่ใช่ชวนสิ บิมจะคุยไปด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ การเปิด Q&A ของบีมนะคะ หนึ่งเลยต้องคำนวณก่อนนะคะ ว่าบีมจะถามว่าคนเขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเกมแล้วก็ <laughs> รับตอบเฉพาะคำถามที่ตอบได้นะคะ อ้ายเปลือง เอ้ย กว่าจะขุด obsidian ได้1อัน มันแพงนะรู้ไหม รอเป็นชาติ แก่พอดี <laughs> เราก็ใจเย็นๆนะคะ ขุดไปค่ะ เมื่อกี้มันลงลาวาหรือเปล่า เข้าตัวเรา โอเค เข้าตัวเรา ขุดต่อ ขุดต่อ obsidian แถวนี้มัน ก็โอเค เราได้มากี่ก้อนแล้ว 6 ก้อน เราต้องการแค่10ก้อนก็พอนะคะ เราไม่ต้องการอะไรเยอะ เอาไปทำไมเยอะ เฮ้ย รอเป็นกระทาบ แก่แล้ว พิมคิดว่ามันจะไม่ตัดอีกแล้วนะคะ ขี้เกียจตัด โอ้ย ไม่ใช่แล้ว <laughs> หรือจะให้พิมตัด ไม่ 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 ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ก้อนที่8แล้ว ก้อนที่9 ก้อนที่9 ก้อนแห่งความหวัง ไม่ใช่สิ ต้องก้อนที่10 ถึงจะเป็นก้อนแห่งความหวัง ไปหาก้อนที่10กัน นี่ละ ก้อนที่10 อ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังเดิม แล้วก็จะเก็บของไว้ที่เดิม โอเค เราได้ obsidian มาครบ10แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นห้องโถงที่ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ คือเดินเข้ามาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นห้องโถงที่ใหญ่ แล้วเราก็จะเอาวางไอ้นี่ นี่ วางไปเลย เออจำได้ว่าต้องวางสามใช่ไหม ถูกทอดออกก่อน โอเค ถูกยังเนี่ย เออเดี๋ยวลืม เราลืมขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ลืมเลย โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไฟแช็กมาแล้วนะคะ ถึงขั้นเวลาสำคัญแล้ว หนึ่ง สอง สาม แฉะ โอเค จุดแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม เพช <gasps> วันนี้เราจะยังไม่ไปลุย Nether นะคะ วันนี้เป็นคลิปการหา obsidian นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ part 6เราเจอกันที่ part 7นะคะ มั่ว